เมื่อการมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากด้านการส่งเสริมอาชีพแล้วด้านสุขภาพและสาธารณสุขโดยเฉพาะการรักษาพยาบาลพี่น้องผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ก็เป็นงานหลักอีกด้านหนึ่งที่ทางทหารในแต่ละพื้นที่ให้ความสำคัญและดำเนินการมาโดยตลอดอย่างที่หน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสาม อำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาแห่งนี้ได้ใช้พื้นที่ด้านหน้าหน่วยเปิดเป็นสถานพยาบาลขนาดย่อมเพื่อการตรวจรักษาสุขภาพรวมถึงงานด้านทันตกรรมโดยมีแพทย์ทหารและทหารเสนารักษ์ผลัดเปลี่ยนให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ละวันก็จะมีชาวบ้านเข้ามารับการรักษาจำนวนมาก แต่ชาวบ้านที่ป่วยไข้อยู่ไกลจากหน่วยออกไปไม่สามารถมาตรวจรักษาที่หน่วยได้หรือกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการติดตามผลการรักษาทางหน่วยก็จะจัดชุดแพทย์เดินเท้าออกตรวจรักษาถึงบ้านเป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งในรอบสัปดาห์ที่ร้อยโทนายแพทย์สรารักษ์ชูสกุลแพทย์ทหารประจำหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสาม พร้อมกับทหารเสนารักษ์ออกเดินเท้ามาเอามาตรวจเยี่ยมและรักษาอาการป่วยของชาวบ้านถึงที่บ้านตั้งแต่เช้า
สวัสดีครับคุณตา
ถึงแม้ร้อยโทนายแพทย์สรารักษ์เป็นแพทย์ทหารหนุ่มเพิ่งเข้าประจำการปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงหนึ่งปีแต่ด้วยหัวใจของผู้เป็นแพทย์ประกอบกับบุคลิกที่อ่อนน้อมและมีอัธยาศัยที่ดีกับชาวบ้านทำให้หมอสรารักษ์เป็นที่รักและไว้เนื้อเชื่อใจของชาวบ้านเป็นอย่างดี
เบาหวานขึ้นสูงนะแผลที่เล็บไม่อยากให้มีนะ เวลาเดินนี่พยายามใส่รองเท้าด้วยนะอย่าให้คุณตาเดินเท้าเปล่าเพราะว่าเวลามันมีแผลเนี่ยคุณตาจะไม่รู้ตัว
มีหมอช่วย ช่วยดูแลให้ทำให้คุณตานี้ดีขึ้น
ดีขึ้น
มีอะไรแถวนี้ก็จะไปหาหมอกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ดีที่มีหมอทหารอยู่นั่นแหละคอยช่วยให้เรานี่ดีขึ้น
อ๋อยังยังชัวยังชัวหน่อยนะ
ก็ยังเชื่อหน่อย
อ่า ไม่ไม่ต้องไปหาหมออะไรก็ไม่
หมอป้าเอง ครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็พาคุณตาไปหาหมอแล้วกันมีอะไรก็ไปปรึกษาได้ครับ อยู่ใกล้ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรก็บอกหมอกันนะคุณตานะ
อาจารย์กลับก่อนนะครับ
ครับวันนี้กลับมาครับ คนไข้เป็นความดันกับเบาหวานครับ ครั้งแรกที่ได้รู้เลยเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนยาเป็นการฉีดยาฉีดอินซูลินนะฮะตัวกะคนที่ดูแลเนี่ย ไม่สามารถฉีดยาได้ฉีดไม่เป็นแกก็เลยเดินไปที่เสนารักษ์ให้หมอฉีดให้ก็เลยอ๋อมีคนไข้อยู่ที่นี่แล้วก็เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
ภารกิจหมอเดินเท้าของหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสาม การลงพื้นที่แต่ละครั้งก็จะมีการเตรียมการวางแผนการเดินทางและตรวจสอบรายชื่อชาวบ้านที่เจ็บป่วยตามหมู่บ้านตำบลต่างๆก็จะมีชาวบ้านทั้งที่รออยู่ตามบ้านของตัวเอง และชาวบ้านที่มารอรวมกลุ่มกันให้คุณหมอได้มาตรวจรักษาหากนับจำนวนชาวบ้านที่รับการรักษาในแต่ละครั้งมีจำนวนสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยทีเดียว มีทั้งกลุ่มผู้สูงอายุ เด็กผู้ใหญ่และผู้พิการ
ในพื้นที่ที่ห่างออกไปเนี่ยบางทีเขาไม่สามารถมาหาหมอได้เนี่ยพอเรามาปุ๊บเราจะมาเยี่ยมบ้านหนึ่ง ก็จะมีชาวบ้านที่เขา เอ่อไม่สามารถมาหาเราได้เขาก็จะมาหาเขาก็จะใช้โอกาสนี้ครับเข้ามาลุมก็อาจจะเป็นสิบรายก็ถือผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีความเจ็บป่วยที่ต้องการยาทั้งนั้นและจริงๆแล้วถ้าไปโรงพยาบาลก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานบางอย่างเราอาจจะรักษาเขาไม่ได้แต่สิ่งที่เราให้ได้คือความรู้ แล้วก็สิ่งการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องครับ ขึ้น ขึ้นขึ้น ลงลง อย่าย่อตัวอย่าย่อตัวเอาไหล่ลงมาเอาไหล่ลงมา เอาไหล่ลงมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงขึ้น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 อ่า
ปากแดง
ทำอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งรับรองหาย อ่า
ถ้าหนึ่งในสามเวลาหลังอาหารเหมือนกัน เนาะถ้าหยุดหายก็หยุดไปตรงนี้ นะก็กินหลังอาหารได้ เป็นไงหมอ เบาหรือยัง ยังตื่นเต้นอยู่เลย ไม่ยอมหายสักที
บรรยากาศออกมาอย่างนี้แต่ละครั้งก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทุกครั้งไหมครับ
ครับหมอออกมาพื้นที่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับชาวบ้านก็ จะเข้ามาหาเห็นเขาชาวบ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพวกเราก็ชื่นใจครับผมดีก็คือดีใจว่า เราเป็นที่ไว้วางใจของชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ดีใจนั่นแหละที่หมอหมอหมอทางทหารนี่ก็ดูแล ชาวบ้านดีเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็ มิมิที่ดีที่หมอทหารส่ง มาหาที่ที่บ้าน
Muncul hingga. Hingga muncul.
ที่มาถึงบ้าน
ค่ะรู้สึกดีใจมากอะตั้งแต่หมอทหารอยู่นี่ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอะ มีอะไรก็ไม่ต้องไปไกลละ
โอ้ ผื่นเป็นผื่นเก่าแล้วนี่
Tengok tadi.
ช่วงแรกเหือเต็มเลยสิ อืมมันเทินจนมันดำหมดแล้ว อืม เออนี่เขาเรียกว่าเป็นหัดนะ แต่ว่ามันพ้นช่วงพีคแล้วครับ
เหรอ
เนี่ยครับเป็นแผลเก่าแล้ว
แล้วยาเยอะ
ดำฮะอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีวิตามินช่วยให้จะช่วยให้เจริญอาหารนิดนึง ตรงนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเพื่อรักษาพยาบาลสามารถปรับปรุงระบบอะไรได้แต่สิ่งที่การมีอยู่ของแพทย์ทหารในตอนนี้ในอำเภอนี้สิ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องดีคืออย่างน้อยมันเป็นการบรรเทาความเจ็บปวดของชาวบ้านได้ครับด้วยหน้าที่ และด้วยการที่คนเราผมว่าด้วยความเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะครับได้เห็นคนเจ็บป่วยถ้าเรามีความที่ความสามารถที่จะช่วยเหลือได้ผมว่าคนร้อยทั้งร้อยช่วยอยู่แล้วครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหมอทหารหรือว่าเป็นใคร
ภารกิจออกเดินเท้าตรวจรักษาชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆในอำเภอกรงปินัง ของร้อยโทนายแพทย์สรารักษ์หรือหมอสรารักษ์ของชาวบ้านและทหารเสนารักษ์รวมถึงอดีตที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจริงใจของทีมแพทย์ทหารที่ไม่เพียงปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่หรือตามเครื่องแบบที่สวมใส่เท่านั้นแต่คือการทำงานตามเจตนาของหัวใจในฐานะเพื่อนมนุษย์และพี่น้องร่วมแผ่นดินไทยที่ต้องการให้ผู้คนหายจากการเจ็บป่วย ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราและผู้พิการ สิ่งนี้เองที่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงในปัจจุบันที่มีความเข้าใจเข้าถึงและไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่ร่วมมือกันพัฒนาเพื่อขจัดปัญหาความไม่สงบในพื้นที่เพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่แผ่นดินใต้ต่อไป